อะไรปลา
ปลาปลา
เอ้ยลูกชะโดนี่หว่านึกว่าชะโด กลับหัวกลับหัว ขนมอะไรครับ มาขนมเปี๊ยะ ขนมเปี๊ยะลาว เคยแล้วโคตรเจ็บเลยอะ อะไรครับ
ที่ได้เมื่อวานแหละ
โอ้เช้าวันที่2นะครับ เช้าวันที่2หมอกลงเหมือนเดิมครับ ที่นี่อากาศดีตลอดปีเลยครับ แพนักไก่ครับ ขอ3ต้นนะครับ โอ้หมอกลงหนาเลยครับอึ๊บเลย เดี๋ยวเราไปลุ้นกันครับวันนี้ จะหมานหรือเปล่า ครับ ไปกันครับ โอ้ยหมอกยามเช้านี่ ถึงประมาณ8 โมงเลยแล้วครับ ตอนนี้ประมาณ6:45หมอกเยอะทุกวันครับ ช่วงนี้ หนาวเลย กลางคืนก็หนาวครับ หนาวนี่ไม่เท่าไหร่กำลังดีกำลังพอนอนแต่ไอ้เจ้าหมา2ตัวเจ้าของแพนี่โอ้โห ดื้อมากเลย เท้าขวัญพื้นทั้งคืนไม่ได้หลับไม่ได้นอนครับ วันนี้เริ่มต้นที่ชะโดป๊อก2ตัวครับ ไตพงครับ ศิษย์ครูบาสิงห์ พลขับเรา เสียงนกเสียงไม้ครับ รุด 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 ประมาณ10 โมงนะครับ น้ำยังนิ่งอยู่ นี่ปลา ริมตลิ่งมันไม่เอาละ ต้องมาตามฝูงกระสูบละทีนี้ ลมเปล่า ขึ้นฝูงตรงนั้น สดๆร้อนๆ น่าจะตรงนี้แหละ โอ้ กัดหลายรอบแล้ว เดี๋ยว จะหลุดไหมจะหลุดไหม ถอยอย่าเข้าไปใกล้กระเป๋า เที่ยงแล้วครับไม่ไหวครับ ปลาไม่ค่อยกินเลยครับวันนี้3ตัว ชะโดป๊อกกับกระสูบครับ เราเข้าไปทานข้าวเช้าควบเที่ยงก่อนครับ แล้วสักบ่ายแก่ๆค่อยออกมาใหม่ นี่ช่องทางเข้าแพปอสามต้นนะครับ มันก็จะแคบๆนิดนึง ด้านหน้าก็มีแพญาติพี่น้องทางน้าไก่ครับกับทิดรันครับ สหายรัน ตอนนี้ขึ้นไป ทำไร่กันอยู่ครับ ทำไร่มันมั่งสำปะหลัง แล้วก็มียางพาราครับ เนี่ยครับ แพสหายรันครับ ไม่ได้อยู่แล้วขึ้นไปทำสวนทำไร่ข้างบนแล้วครับ ช่องแคบก็จะแคบลงแคบลงนะครับ ผ่านช่องนี้ไปก็จะโล่งไปเลย โอ้ ไหลพงซิ่งใหญ่เลยครับ โอ้ เสียการควบคุม เสียการทรงตัว เนี่ยครับตรงนี้จะแคบมากตรงนี้ จะแคบมาก อ้าว ผ่านตรงนี้ไปก็จะโล่งครับ แล้วก็จะเป็นต้นน้ำ ที่ล็อกคู่ครับ ซึ่งตอนนี้น้ำแห้งมาก ขึ้นไม่ได้แล้วครับตอนนี้ แรงมากๆ ไงครับช่วง บ่ายแล้วออกมาใหม่ครับผม มาลุ้นกันครับว่าจะหมานหรือเปล่า เหลือเวลาอีก1 วันเต็มๆครับ ครึ่งวันสำหรับวันนี้กับครึ่งวันสำหรับพรุ่งนี้ครับ โอเคครับผม
ปลากิน
กินอยู่บ่ป่า
บ่เงียบเลย ไม่ได้ใส่อ่ะ
ซื้อขนมมา
ใส่ขนม
เด้
กลับหัวกลับหัว
เอาบ่
ขนมอะไรครับ
จัก ไม่รู้เหมือนกัน
มาลองกินกันดู
นี่มันน่าจะ เอามาจากพม่า
น่าจะพม่าภาษา
มาลองชิมดู ไม่เคยกินเหมือนกันเฮ้ยนี่เป็นยังสี่วะ โอ้ย มันคือ
อ๋อนึกว่าชีก็ข้าวเหนียว
กินได้อยู่อ่ะ
โอ้มีไส้ไหม
คือขนมอะไรครับเนี่ย ลองดูลองดู โอ้มี
โอ้ยเหมือนไอเนี่ยเหมือนอะไรวะขนมอะไรวะ
ขนมเปี๊ยะ
เออขนมเปี๊ยะ ขนมเปี๊ยะลาว
ชิม เบิ้งซิเบิ้ง โอ้ขนมแล้ว
ขนมเปี๊ยะนั่นแหละ
อร่อยดี
อะไร
ปลาปลาปลา
ปลาใส่บนเห็นโตอยู่
เฮ้ยลุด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 
อย่าให้หลุดติล่ะ3 โลไหม
ลุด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 
อย่าให้หลุดเนาะ
เร็วเร็วเร็วกระชังกระชัง
โอ้ยลูกชะโดนี่หว่านึกว่าชะโด
นี่
ใส่ปลาทูได้ผลจริงนะครับ
เฮ้ย ไหนว่ามันอยู่ไง
ให้มัดเบ็ด
งัดหลายเนาะ
โอ้งัดจังไหนมัน นี่มันบ่อยู่ยังวะเชือกนี่นะ
ขาดเลย ต้องใช้แบบว่าลวดอะไรสักอย่างแบบ
สลิงไปดิ
สลิง
ไม่เป็นไรผมถ่ายไว้แล้วตอนพลาดนะ
เฮ้ยมันไม่เกี่ยวเลย
นี่ครับคนมัดเบ็ดได้ดีนะครับ
ไม่ใช่แกมัดเองของแกถ่ายตอนคลิปมัดก็ยังมีอยู่แกมัดเองของแกทุกอัน กวนปลาสื่อตัวนี่
เป็นท่าบ่เป็นท่า
กวนปลาสื่อตัวนี่
เป็นท่าบ่เป็นท่า
อะไรครับนะปู
อ๋อผมทำปลาที่ผมตกมาได้ครับ
เนี่ยฮะ
ได้แค่นี้ครับ
โอ้ย
คนแพ้ก็ต้องทำ
เอามาให้ดูหน่อยดิปลาอันนี้ปลาที่ผมตกมาได้เหมือนกันครับ
คน
แต่ผมจะให้น้าปูทำครับ
ทำปลา
นี่ครับ คนแพ้ต้องเป็นฝ่ายทำ
เป็นไรครับก็ถือว่าไม่แห้วครับ
นี่ไซส์นี้ได้ในเมื่อวานแหละ ใหญ่ไหม
ยังครับยังไม่ใหญ่
โอ้ก็แค่นี้แหละที่มันมีอยู่ตรงนี้ <laughs> เกือบไม่ได้กินครับ ตัวนี้ต้องเอาเสือกมาเป็นน้ำเนี่ย
เรียบร้อยแล้ว
ครับโอ้ยเทียบกันครับ ไม่มันเรียบร้อยก็ช่างเลยเผื่อมันดิ้นเผื่
ห่างกันเป็น
อมันหลุดไง
ที่ไหน
แม่สิครับแพ้แม่ได้แค่สองตัวเองพวกผมได้สามตัวนะครับ
เดี๋ยวสงครามยังไม่จบ ถึงพรุ่งนี้อ่ะ
5 ตัวไงตกลงกันน่ะ ใช่ไหมล่ะ
ตอนนี้ทำเมนูอะไรครับเนี่ย
อันนี้เดี๋ยวทำแบบนี้
ปลาแดดเดียว
โอเค
ปลาส้มใช่ไหม
เดี๋ยวแยกไว้เดี๋ยวแยกไว้เพราะตรงนี้ต้องแช่น้ำเกลือก่อน เพราะตรงนั้นมันแช่แล้วไปเอาจานมาให้นะเนี่ย นี่ครับการทำปลาครับ ผู้เชี่ยวชาญ จริงๆกินดิบก็ได้ครับชะโดนี้ได้มาใหม่ๆเลยเนี่ย ตัวนี้ก็เพิ่ง จะ คอกหัวไปเมื่อกี้ ผู้เชี่ยวชาญ แต่ก่อนผมก็ไม่ได้เคยผ่าหลังนะผ่าท้อง พอทำไปทำมามันผ่าหลังมันดีกว่านี่วะ <laughs> พอผ่าท้องมันแยกออกเป็น2ชิ้นไงแต่ผ่าหลังมันเป็นชิ้นเดียว นี่ครับผ่าหลังจะเป็นอย่างเงี้ย ดูกันใกล้ๆกัน
มือลื่นตกลงปุ้ง
ตกไม่ได้ไม่พอเท่าไหร่ฆ่าปลาผมอีก
ไม่เฮ็ดเองซะ
บอกแล้วผู้แพ้ก็ต้องเป็นผู้กระทำ ฝึกไว้ครับเราจะได้ทำอย่างนี้อีกหลายตัวครับ ตอนนี้เราไม่มีที่ขูดเดี๋ยวตอนเย็นเราจะทำที่ขูด ใช้ฝาเบียร์เรานั่นแหละ เอาตะปูตอกใส่ไม้แล้วก็ขูด เราจะทำอีกเป็น10ตัวครับปลารออีกอยู่ในกระชังอีก4ตัว แพ้เลยครับ เริ่มเปลี่ยนสีเลยเหรอ ถ้าบูเคยได้ตัวใหญ่ขนาดนี้ไหมครับ
ใหญ่กว่านี่ครับ
แต่สำหรับผมไม่เรียกตัวใหญ่ครับนี่เนี่ยลูกมัน
นี่มันหลานครับสำหรับผม
ใช้นี่3โลครับปกติก็ 7-8 โลครับ
เสร็จสิ้นภารกิจครับทริปนี้ทริป ชิวๆครับ3 วัน 4 วัน 4 วัน 3 คืนครับ ได้ปลารวมประมาณ10 ตัวพอดี ครับโอกาสหน้ เรามาลุยกันใหม่ครับ เจอกันใหม่นะครับ โอ้ยหมอกยามเช้านี่ ถึงประมาณ8 โมงเลยนะครับ ตอนนี้ประมาณ6:45หมอกเริ่มทุกวันครับ ช่วงนี้ หนาวเลย